สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม ช่วงบ่ายจะค่ำแล้วท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 นะครับ มื้อนี้พาเดินทางพี่น้องนะครับ มาหลายทีหลายหม่องนะครับ เดี๋ยวจังไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ได้มาแล้วคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ หลักร้อยนะครับ แล้วก็ชุดบน บนอย่างเดียวนะครับ หายไปนานนะครับผม เพิ่นว่าบ่มั่นใจบ่ส่งให้นะครับ งวดนี้เพิ่นมั่นใจเพิ่นส่งมาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ชุดบนอย่างเดียวนะครับ เอาจังไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศฝนตกทั้งวันพี่น้อง ตกตั้งแต่เช้านะครับผม ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ คุณนะครับ ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่นะครับ บรรยากาศทั้งนี้ บรรยากาศทั้งนี้เพิ่นปลูกดินเพิ่นดีดีพี่น้อง ข้าวโพดนะครับท่านผู้ชม ทั้งหลังอันนี้ก็ต้นลำไย ฝนตกตั้งแต่เช้าคือกันมาผม ฝนตกตั้งแต่เช้าท่านผู้ชม เอานะครับ ก็จะพาเดินทางพี่น้อง เดินทางกลับแล้ว ค่ำแล้ว บ่ายแล้วนะครับ จังไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับผม เพิ่นว่ามั่นใจจึงส่งมาให้นะครับ ชุดบนอย่างเดียว หลักร้อยพี่น้องนะครับ แต่ก่อนนี่หลักร้อยเพิ่นก็ถือว่าแม่นนะครับ หลักร้อยนี่ถือว่าเดินดีนะครับ FC ก็ถามมาหลายนะครับว่าเพิ่นคือหายไปโดนแท้นะครับ กลับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ชุดบนแล้วก็หลักร้อยนะครับ จังไปชมไปเบิ่งนำกัน พี่น้อง อาจจะพาแวะตลาดนะครับ ย่างตลาดจักคราวจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ฝนก็เริ่มซาแล้วนะครับ ตกหมดมื้ออีหลีพี่น้องนะครับ ฝนตกทั้งวัน อันนี้ก็อยู่นะครับ หลบฝนนะครับ เซาถ้าฝนหยุดก่อนนะครับ อยู่บ้านเซียนส่องดาว ท่านผู้ชม มื้อนี้พาเดินทางก็ไปหลายที่หลายหม่องนะครับ แล้วก็มานี่ครับ มาหาเซียนส่องดาว ท่านผู้ชม ก็จะเดินทางกลับนะครับ ก็จะพาแวะตลาดก่อนพี่น้อง จังไปชมไปฟังนำกันนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ หลักร้อย แล้วก็ชุดบนนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้านะครับ เพิ่นว่ามั่นใจเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจึงส่งมาให้ชุดบนนะครับ ถ้าบ่มั่นใจเพิ่นบ่ส่งมาให้ เพราะว่ากะบ่ได้ลงให้โดนพี่น้องนะครับ เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้โดนนะครับ งวดนี้ได้มาแล้วนะครับ เอานะครับ จะเดินทางได้พี่น้องนะครับผม จะเดินทางกลับพุ้นละพี่น้อง จังไปพ้อ จังไปฟังกันอยู่บ้านนะครับผม ไปท่านผู้ชมนะครับผม เดินทางค่ำแล้วนะพี่น้อง ก็จะเดินทางกลับ ท่านผู้ชมจังไปพ้อกันอยู่บ้านได้อพี่น้องเด้อนะครับ จะพาแวะตลาดชมตลาดจักหน่อยนะครับ พาแวะตลาดหาซื้อกับข้าวนะครับท่านผู้ชม พามายังตลาดท่านผู้ชม ก่อนกลับเข้าไปบ้าน
เด้อ บักอื้อสวยๆ
โอ้ เห็ดปวก ถาดเท่าไหร่ครับ
ถาดละ 100 จ้ะ
ถาดละ 100 พี่น้อง นะครับ เห็ดปวก โอ้ ตั๊กแตนพี่น้อง นะครับ ตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวงนะพี่น้องเด้อนะครับผม เย็นวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 มะอื้อจักบาทแม่
20 บาทจ้า
มะอื้อ 20 บาท จะเอาอยู่พี่น้อง เอามะอื้อไปฝากพี่สาว เอาเด้อแม่ เดี๋ยวจะย่างออกมาเอาเด้อ จ้า นะครับ เห็ดปวกก็ยังหลายอยู่พี่น้อง ครับ เอาพายางเลาะตลาดก่อนท่านผู้ชมนะครับผม จังไปพ้อกันอยู่บ้าน ปลาซิวหางแดงพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ปลาซิวไปหมกนะครับ อิหยังล่ะคุณแม่เนี่ย
ลำไยค่ะ ลำไยค่ะ
ลำไย ลำไยลูกใหญ่ๆ หวานๆ พี่น้อง ลำไยหลายปีนี่ อันนี้ข้าวต้มข้าวหมก
จ้า มัน
มันเผือกเนาะแม่เนาะ
จ้า อร่อยแซ่บ
เห็ดทั้งนี้ยังมีอยู่บ่ เห็ดทั้งนี้
มีอยู่จ้า ว่าหันหลายเติบอยู่
บ่ มื้อนี้มีเห็ดอยู่พี่น้อง ครับ มื้อนี้มีเห็ดอยู่ แต่ว่าขายจะหมดแล้ว เหลือส่ำนี้
จ้า
เห็ดปวกเหลือส่ำนี้บ่ เห็ดปวก
จ้า 20 บาทเห็ดปวก
พี่น้องย่างเลาะเบิ่งกันครับ อันนี้กบท่านผู้ชม อันนี้แม่ค้าขายฮวกพี่น้อง มื้อนี้ฮวกหมดบ่ครับมื้อนี้
ยังจ้ะ ยัง
นี่พี่น้อง กบฮวก บ่หลายมื้อนี้แม่ค้าเพิ่นว่า เอา ครับ อันนี้นางอ่อนจักจั่นมาครับผม อันนี้แมงไงครับนี่ แม่เป้งพี่น้อง เอ้า แม่เป้งมีบ่นานี่ <laughs> อันนี้นางอ่อนจักจั่นพี่น้อง แม่เป้งไก่นะครับ มะพร้าวน้ำหอมพี่น้อง ลูกละ 20 พี่น้องนะครับ
20 ก็ขายค่ะ
20 ก็ขาย อู้ แม่ค้ามาใจดีแท้ 20 ก็ขายว่าซั่นท่านผู้ชม พี่น้อง ลำไย เอาแม่ค้าขายไก่คือได้มาขายลำไย
ก็เปลี่ยนแนวขายไปซั่นล่ะ
เปลี่ยนแนวขายบ่
ผู้ซื้อก็เปลี่ยนไก่
นี่แม่ค้าคนสวย
ซื้อไก่ก็ว่าไก่สิออกปีกแล้ว
ไอ้กินไก่แม่ค้าดูไอ้ไก่บ้านจะออกปีก <laughs> มื้อนี้เปลี่ยนมาขายลำไย มื้อนี้บ่มีไก่ แต่ว่าทั้งผีของแม่เพิ่นก็มีอยู่ ไก่บ้านพี่น้องนะครับ ว่าจะเอาหมูไปลาบมื้อนี้ คิดอะไรไม่ออก
เอาบักลำไยไป
ลาบหมู เอาพี่น้องจังไปพ้อกันที่บ้าน ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อย ทั้งผีก็มีพี่ ผู้ใดอยากได้ไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวง ผู้ใดพี่น้อง ผักก็หลาย ของกินหลายท่านผู้ชม ครับ ของกินก็เยอะ แต่ว่าหน้านี่มาลำไยมาหลายคักแท้ลำไยเนี่ย ถุงจักบาทละแม่ค้าเนี่ย
บาทค่ะ
20 ขายบ่
ขายอยู่ค่ะ
อู้ ต่อง่ายนะแม่ค้าเนาะ
เฮ้ย บ่ได้ง่ายเด้
20 บาท 20 ก็ได้พี่น้อง
ตอนแล้วก็ซื้อเด้
<laughs> อาจจะไปพ้อกันที่บ้าน บ่าวเฒ่าจะไปเอาหมูพี่น้องนะครับผม มาฮอดแล้วท่านผู้ชม เบิ่งบรรยากาศนะครับ ฝนตกตลอดทั้งวันท่านผู้ชม ตกหมดมื้อพี่น้องมื้อนี้นะครับ เพิ่งกลับเข้ามาฮอดบ้านนะครับ แวะตลาด ตกหมดมื้อบ่ยายจอย
แต่เช้าก็บ่ปานใดดอก มาแห้งมื้อนี้นะ
มาแห้งตอนค่ำนี่บ่ เอา สวัสดียายจอย
ค่ะ
เอาพี่น้องแวะตลาด ได้กับข้าวมาอยู่ กับข้าวบ่หลายดอกมื้อนี้ บ่าวเฒ่าคิดหยังบ่ออก ลาบหมูท่านผู้ชม หมูมาลาบ มื้อนี้เอาพริกข้าวคั่วมานำ ย่านเจเราบ่มีเวลาคั่ว อันนี้เอามาให้ยายจอยดอก หาเราอยากออม ได้หมูมา ได้หมูมาให้ เอาใบแมงลักผักอีตูได้นี่ นี่ ใบแมงลักผักอีตู ต้นหอมเดี๋ยวของบ่าวเฒ่าจะไปใส่ลาบ
แมงลักหาบ่บ่
เออบอ เออ นี่ เอา นี่แหละได้มาฝาก เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่านี่พี่น้องนะครับ น้ำมาส่งมื้อเช้านี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สั่งน้ำดื่ม พี่น้อง FC เพิ่นก็ร่วมกับแม่หมูกับบ่าวเฒ่าถวายน้ำนะครับท่านผู้ชม สั่งมานะครับ เพิ่นมาส่งให้มื้อเช้านี่ 40 แพ็คนะ พรุ่งนี้จะเดินทางนะครับ ไปถวายปู่ 72 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าปู่เพิ่นว่าบ่องใดขาดแคลนหรือบ่องใดต้องการนะครับ เพิ่นก็ถวายต่อนะครับ เพิ่นก็แจกทานต่อพี่น้องนะครับ ก็เลยจะไปถวายปู่ 72 ครับ ไปถวายดูแน่พี่น้องนะครับ แล้วก็จะไปถวายอีกพี่น้องนะครับเนาะ ก็จะบ่องใดขาดแคลนท่านผู้ชมนะครับ ก็จะไปถวายนะครับ สาธุบุญนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้ครอบครัวสุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวย เงินทองหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำ เอา ฝนตก พี่น้องแคปหน้าจอนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม 1 สิงหาคม 2568 นะครับผม มั่นใจแล้วจึงส่งมาให้พี่น้อง บ่ได้คุยกับเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นงานนะ ติดงาน เพิ่นว่าส่งมาให้แล้วชุด เอาฝนตกมาทั้งพี่ นับมาทั้งพี่ นะครับ ชุดบนนะครับ เพิ่นมามั่นใจแล้วพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มั่นใจบ่ส่งให้ หลักร้อยที่เคยโด่งดังนะครับ แต่ก่อนหลักร้อยเพิ่นกระดังเด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยเดินดีนะครับ หลักร้อย 5 กับ 3 เด่นที่ 5 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งบนนะครับ 5 กับ 8 เด่นที่ 5 นะครับ เพิ่นจับคู่มาให้นี่เป็นชุดบนอย่างเดียว 53 56 59 83 86 89 เน้นหลัก 5 53 56 59 วงกลมให้ 53 กับ 59 ท่านผู้ชมนะครับ วงกลมให้ 53 กับ 59 นะครับ หลักกับชุด 3 ตัวพี่น้อง เพิ่นเน้นหลักร้อย 5 นะครับ เด่นหลักร้อย 5 553 556 559 เป็นชุดเน้น 583 586 589 เป็นชุดรองนะพี่น้องเด้อ นะครับ ชุด 3 ตัวพี่น้องไปหาถ้ามักถ้าชอบนะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง เผื่อได้รางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลใหญ่นะครับ เด่นบนเด่น 5 เพิ่นว่างวดนี้มั่นใจ 5 หลักร้อย 5 กับ 3 ถ้าบ่มัก 5 จับ 3 มาใส่เพิ่นว่านะครับ มั่นใจแล้วจึงส่งมาให้แคปหน้าจอ เพิ่นย้ำ 53 กับ 59 นะครับ เด่นหลัก 5 ชุดบนนะครับ แคปหน้าจอพี่น้อง ฝนตก
ตกดี
นึ่งข้าวแล้วบ่ยายจอย บ่าวเฒ่ายังทันได้โทรหายายอ้วนอยู่พี่น้องนะครับ ยังทันได้โทรหายายอ้วนอยู่ แต่ว่ายายอ้วนได้โทรมาหายายจอยซุมื้อ
แม่น
นึ่งข้าวแล้ว
ยายแกงหน่อไม้แล้วฮะนี่นึ่งข้าว
แกงหน่อไม้ติ เมนูแกงหน่อไม้
เออ แกง
อันนี้ไว้อ่อม อ่อมมื้อหลังก็ได้
มื้อหลัง
บ่อ่อมไก่หมูกะไว้ให้เด็กน้อย หลานมักผัดพี่น้อง ผัดกะเพรา
มักผัด
นะครับ เด็กน้อยอยู่หน้านะครับ พอได้มีเมนู มื้อนั้นก็ซื้อไข่
เออ
ซื้อไข่ให้อยู่
ไข่ให้ว่าซั่น
เออ ซื้อไข่ไป
เขามาอยู่ฝนตก
ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ตกตั้งแต่เช้า
ตอนเช้าบ่แห้งหยัง
เออ
มาแห้งตอนนี้
มื้อเช้านี่ออกไปครับ กะบ่ปานใดพี่น้อง
ปานใด
บ่ปานใด เออ บ่ปานใด
นี่น่ะ
ไม่แห้งตอนค่ำนี่
บ่าย 2 หาบ่าย 3 นี่
โอ้ ไม่แห้งตอนค่ำ
แห้งตอนค่ำ
เออ ทั้งไอ้เจริญศิลป์ยายอ้วนนี่ตกแห้งเงินบ่
ตกแห้ง ยายอ้วนว่าตกแห้ง
สอนมืออื่นเนาะ ยายจอย ถ้าเจ้าบ่นั้นเจ้าก็หนึ่ง เอาถุงนี่ลบเพิ่นให้เพิ่นเบิ่งมืออือ 20 บาทไปพี่น้อง สอนสอน เป็นตามันดี หันทั้งเหลืองๆ มายายจอย หันทั้งเหลืองๆ มาไหม นี่นะ 20 บาท อุดหนุนคุณซอยคุณยาย พี่น้อง
นี่
ใส่แกงหน่อไม้กะแซ่บเด้
นี่
ใส่แกงหน่อไม้ นึ่งกะแซ่บ ใส่อ่อมกะแซ่บ บ่าวเฒ่าเนี่ยพี่น้อง ได้หมูมาลาบนะครับ จากจะเมนูอย่างเนี้ย ตลาดแม่ค้าก็บ่ค่อยหลาย มื้อนี้ฝนมันตก เอานะครับท่านผู้ชม บรรยากาศบ้านเฮาฝนตกพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณคุณปุ้ยบัวใหญ่ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม เอามาพี่ เอาฮ่มไป นะครับ ขอบคุณนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ให้โชคให้หมาน พ้อกันคลิปหน้านะครับ ฝนตก มาแห้งตอนค่ำเลยพี่น้องเบิ้ง
แห้งบัดนี้
พูดนะ เริ่มมาแห้งแล้ว เจ๊ลอตเตอรี่เราบ่ค่อยอยู่พี่น้อง บ่ค่อยว่าง ยามแลงจะพ้อกันนี่แหละ กับพี่สาวเนี่ย <laughs> คุยกันจักหน่อยพี่น้องนะครับ เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ๊จอย
จ้า